สวัสดีนะคะ วันนี้มีหัวข้อผู้หญิงชอบผู้ชายหล่อรวยจริงเหรอ คุณคิดผิดค่ะ เพราะความคิดนี้จะทำให้คุณไม่สามารถมีแฟนที่คุณต้องการได้นะคะ ถ้าคุณไม่ฟังที่ก้อยพูดก่อน ก่อนที่ก้อยจะพูด ก็อยากให้คนที่กำลังฟังอยู่ปรับความคิดก่อน คุณเคยเห็นคนที่หน้าตาไม่ได้หล่อแต่ว่ามีแฟนสวยไหมคะ แน่นอน คนที่ไม่ได้หล่อหรือร่ำรวยอะไร ก็เห็นเยอะมากเลยนะคะ ที่มีผู้หญิงที่สวยอยู่ข้างๆเขา แน่นอนค่ะ คนเหล่านั้นมีอะไร มีความมั่นใจไงคะ ความมั่นใจอ่ะเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ผู้หญิงอ่ะชอบผู้ชายที่มีความมั่นใจ และถ้าเราจะมีความมั่นใจได้เราต้องรู้จุดขายของตัวเองค่ะ แน่นอนทุกคนไม่ได้เกิดมาหล่อ หรือเกิดมารวย แต่จุดขายของเราก็คืออาจจะเป็นคนตลกขี้เล่น ยิ้มเก่ง ฉลาด ตลกหรือฉลาดอะไรเงี้ยก็เป็นจุดขายนะคะ เคยเห็นตลกมีแฟนสวยไหมคะ ก้อยว่าเยอะมากเลยนะคะ แทบจะทุกคน คนที่เป็นตลกนักแสดงตลกเนี่ย ก็จะมีแฟนสวยมาก เพราะว่าเขามีความมั่นใจ แล้วก็เขาก็ยิ้มเก่ง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดกับคำว่าหล่อหรือคำว่ารวยเลยนะคะ ให้เรามาดูว่าเราสามารถพัฒนาจุดเด่นของเราจุดไหนได้บ้าง ถ้าหากคุณเป็นคนฉลาดคุณก็ดึงความฉลาดของคุณออกมาใช้สิคะ บางคนอาจจะทำงานเก่ง ผู้หญิงบางคนอาจจะต้องการให้คุณช่วยงาน คุณก็เข้าไปช่วยงานเขาได้ นั่นก็ทำให้คุณดูเป็นคนมีจุดขายขึ้นมา และสิ่งพวกนี้ไม่ใช่มีกันทุกคนนะคะ มีคุณเท่านั้นที่มี แต่คุณแค่ต้องรู้ว่าจุดขายของตัวเองคืออะไร บางจุดขายอาจจะต้องใช้เวลาในการขายสักหน่อยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยทำความรู้จักกันไป ถึงจะสามารถโชว์จุดขายหรือโชว์ของดีของตัวเองออกมาได้นะคะ แต่เรื่องความหล่ออาจจะเป็นจุดขายที่ขายง่าย เพราะว่าใครเห็นก็รู้แล้ว แต่อย่าน้อยใจไปความตลกก็ขายได้ง่ายเหมือนกันนะคะ จริงๆ ทุกๆจุดขายมันสามารถขายได้หมด ถ้าเรามีไอเดีย เราต้องคิด thinking ไอเดียออกมา <laughs> ถ้าเรามีความมั่นใจเราก็กล้าเล่น มันอาจจะดูฮาได้ คือหาจุดขายของตัวเองได้ ทุกอย่างต้องฝึกฝนและทำความเข้าใจกับมัน คุณจะทำให้ตัวเองหล่อและดูดีได้ ก็ จะทำให้คุณมีจุดขายขึ้น <laughs> ทุกอย่างมัน อยู่ที่เราค่อยๆพัฒนาตัวเองนะคะ บุคลิกคือความก็จะบอกโดยภาพรวมคือความหล่ออ่ะมันพัฒนาได้ ความตลกความฉลาดทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ คือ คุณอย่าไปคิดว่า เรา ขาดโน่นขาดนั่นขาดนี่ต้นทุนของเราไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะ แบบนั้นคุณจะไม่มีทางจีบผู้หญิงได้เลย คุณต้องคิดว่าคุณไม่มีสิ่งนี้ คุณจะพัฒนาสิ่งนี้ คุณไม่หล่อคุณจะดูแลตัวเองมากขึ้น คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณ เป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ จะพัฒนาตัวเองมากขึ้น ให้มีเงินมากขึ้นทำให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันสามารถพัฒนาตัวเองได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่ฉลาด คุณก็จะ ต้องตั้งใจศึกษาตั้งใจเรียนตั้งใจพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ คุณต้องมีความคิด และมีความมั่นใจ มั่นคง ตั้งใจแล้วก็ไปให้ถึงจุด ที่ตัวเองดีพอที่จะจีบผู้หญิงสวยๆเหล่านั้น ถ้าคุณมีความมั่นใจพัฒนาตัวเองได้ดีพอ คุณจะไม่มีวันเป็นโสด คุณ เชื่อก้อยนะคะ ก้อยกล้าการันตี ถ้าหากคุณนำความคิดนี้ไปใช้แล้ว ได้ผลยังไงมากดบอกก้อยใต้คลิปหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบยังไงก้อยก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ก่อนไปมีคำคมด้วยแหละ เราจะไม่มีศัตรูถ้าเราเห็นศัตรู